สวัสดีครับแฟนฟุตบอลจิ้งจอกสยามทุกท่านพบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้กันนะครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากร่วมสนุกจัดไปที่ BK8 เว็บออนไลน์อันดับหนึ่งของเอเชียที่น่าเชื่อถือที่สุดเว็บตรงมั่นคงปลอดภัยมั่นใจ 100% สแกน QR Code หรือแอดไลน์ได้เลยที่ @BK8news ข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ครับเรามาเริ่มกันที่ ร็อดเจอร์ยอมรับชะตากรรมยันพร้อมนำทีมกลับมาแกร่งได้ เบรนแดน ร็อดเจอร์ได้ยืนยันความมุ่งมั่นของเขากับเลสเตอร์ซิตี้และรักษาความเชื่อมั่นในความสามารถของเขาที่จะพาทีมของเขาขึ้นมาจากท้ายตารางแต่ยอมรับว่าเขาอาจไม่มีเวลามากพอที่จะทำเช่นนั้น นายใหญ่ของทีมกล่าวนะครับว่าเขาไม่ได้โง่นะครับเขารู้สถานการณ์ดีดีไม่ดีสำหรับเขาหลังจากพ่ายแพ้ 6 นัดติดต่อกันโดยเสียไป 22 ประตูซึ่งเป็นจำนวนที่แย่ที่สุดที่ทีมพรีเมียร์ลีกเคยมีมาหลังจาก 7 เกมเขากล่าวว่าเขาจะเคารพการตัดสินใจของเจ้าของสโมสรและตระหนักดีว่าการพักเบรกระหว่างทีมชาติที่จะใกล้เข้ามาเนี่ยจะทำให้สโมสรมีเวลามากขึ้นในการพิจารณาอนาคตของเขา แต่เขายังรู้สึกว่ามีเกมการเล่นที่ดีในทีมของเขาหลังเกมที่แพ้สเปอร์ 6-2 ทำให้เห็นว่ามีความหวังที่ทีมของพวกเขาจะสามารถถีบตัวเองขึ้นจากอันดับสุดท้ายของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก และก็ยังคงมั่นใจในความสามารถของตัวเองในการดึงศักยภาพเหล่านั้นออกมาจากทีมของเขาแม้จะเป็นสถานการณ์ที่สิ้นหวังก็ตามที เมื่อถูกถามว่าเขาเชื่อว่าเจ้าของทีมพร้อมจะหนุนหลังเขาหรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงพักเบรกทีมชาติที่ผู้จัดการทีมมักจะมีการเปลี่ยนแปลง ร็อดเจอร์กล่าวในการแถลงข่าวหลังเกมนะครับว่าผมไม่รู้ไม่ว่าการตัดสินใจจะเป็นอย่างไรผมจะเคารพมันเสมอผมรู้สึกว่าในทีมคืนนี้เพียงพอแล้วในครึ่งแรกคุณเห็นความมั่นใจความเร็วและความคิดสร้างสรรค์ในทีมและการเพรสซิ่งไม่เป็นเพียงการตัดข้อผิดพลาดออกจากเกม จากเกมแรกเราเริ่มต้นได้ยากโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากช่วงซัมเมอร์ที่เรามีเกมการเยือนอาร์เซนอลเยือนเชลซีเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในบ้าน ช่วงพักเบรกทีมชาติน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการรีเซ็ตทุกอย่างและหยุดสถิติอันย่ำแย่ จากช่วงซัมเมอร์ครับมันเป็นปัญหาโดยรวมไม่เหมือนกับว่าเรากำลังจะเปิดใจมันเป็น2มุมและ2อย่างเมื่อเราทำมันออกไป เจ้าของสโมสรจะทำในสิ่งที่พวกเขารู้สึกว่าจำเป็นจะต้องทำผมไม่ได้บ้าผมรู้จักฟุตบอล6เกมหลังนี้แพ้ไม่ได้ทำให้สถานการณ์ดีขึ้นผมมีความมั่นใจทุกประการว่าทีมสามารถกลับมาได้ และหากพวกเขาเล่นเหมือนที่พวกเขาเล่นเป็นส่วนใหญ่และลบความผิดพลาดออกไปเราจะขยับขึ้นได้ในอันดับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก เมื่อถูกถามว่าเชื่อในความสามารถของตนเองที่จะพลิกสถานการณ์ได้หรือไม่ผู้จัดการทีมชาวไอร์แลนด์เหนือตอบว่าใช่ 100% เมื่อผมเห็นคืนนี้มันแย่มากเมื่อคุณเสียลูกเตะมุมหรือสถานการณ์ที่เราคุมเกม แต่คุณไม่เห็นทีมเล่นโดยไม่มีความตั้งใจไม่มีอำนาจและไม่มีความกล้าหาญคุณไม่เห็นสิ่งนั้นคุณเห็นแค่ช่วงหนึ่งตอนที่สกอร์มันไปถึง4-2 ซึ่งเป็นผลมาจากการเริ่มเกมมันยากในตอนนั้นแต่พวกเขากำลังทำทุกอย่างเพื่อกลับสู่เกม ผมมีความมั่นใจทุกอย่างมันเป็นความท้าทายที่ผมพิสูจน์ตัวเองและผมไม่เคยย่อท้อในอาชีพการทำงานของผมมาก่อนเป็นสิ่งที่ผมต้องการดำเนินการต่ออย่างแน่นอน โดยเลสเตอร์ซิตี้ครับออกนำในเกมด้วยการยิงจุดโทษจากยูริตีเลมันและได้ประตูที่เสมอจากเจมส์แมดิสันตอบโต้การเสียประตูจากลูกตั้งเตะ2ลูกด้วยการจบสกอร์อันยอดเยี่ยม แต่มันเกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลังที่เป็นจุดเปลี่ยนของเกมเมื่อโรดริโกเบนทันคูตัดบอลจากวิเฟตเอดิดีทำประตูที่3ก่อนที่ซอนเฮอร์มินจะทำแฮตทริกได้ โรเจอร์กล่าวต่อนะครับว่า73นาทีที่เราอยู่ในเกมนั้นเราเล่นได้ดีมากในครึ่งแรกครองเกมได้ดีและนักเตะเล่นด้วยความมั่นใจคุณภาพอย่างแท้จริงเราทำ2ประตูและสร้างโอกาสมากขึ้นจากนั้นเราเสียประตูในช่วงต้นครึ่งหลังซึ่งน่าผิดหวัง เราต่อสู้และพยายามต่อไปฮูโกโยริสเซฟได้ดีมากเพื่อไม่ให้สกอร์เป็น3-3หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ประตูที่4นั่นคือ2มุมและ2ช่วงเวลาที่เราเสียบอลที่4-2เรากำลังกลับสู่เกมมันขาดขาดหายหายและได้เป็นการเปิดพื้นที่ให้กับพวกเขาผมรู้สึกโอเคสำหรับนักเตะในวันนี้เพราะพวกเขาแสดงความกล้าหาญที่มาที่นี่และนำเกมไปยังท็อตแนมซึ่งเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมเรามีโอกาสทำได้4ประตูจากโอกาสที่น่าจะได้จริงๆมันยากมากที่จะชนะเกมหากเราเล่นเกมรับได้ไม่ดีพอ อันนี้ก็เป็นคำกล่าวของเบรนแดน ร็อดเจอร์หลังเกมนะครับที่ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับสถานการณ์ของเขาครับว่าเขาเองก็ยอมรับนะครับว่าหากบอร์ดบริหารจะทำการพิจารณาเกี่ยวกับอนาคตของเขาฮะแต่เขาก็ยังเชื่อมั่นนะครับว่าหากโรเจอร์ได้ทำทีมต่อไปเนี่ยเขาเองยังจะสามารถทำทีมกลับมาสู่เส้นทางที่ควรจะเป็นได้อีกครั้งหนึ่งครับก็ต้องรอติดตามสถานการณ์ของกุนซือรายนี้ให้ดีนะครับเพราะในช่วงพักเบรกทีมชาติอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ฮะ มาต่อกันที่จิ้งจอกทาบโทมัสแฟรงค์คุมทัพหากบีร็อดโดนปลด โดยเลสเตอร์ซิตี้ครับเป็นตัวเต็งดึงโทมัสแฟรงค์ผู้จัดการทีมเบรนท์ฟอร์ดมาทำทีมท่ามกลางความกดดันที่เพิ่มมากขึ้นต่อเบรนแดน ร็อดเจอร์ตามรายงานจากสื่อ โดยเลสเตอร์ซิตี้ครับพ่ายแพ้ในเกมพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งที่ 6 ติดต่อกันเมื่อวันเสาร์โดยพวกเขายอมแพ้ในช่วง 20 นาทีสุดท้ายกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ แฮตทริกของเซนเฮอร์มินครับในครึ่งหลังทำให้ทีมของอันโตนิโอคอนเต้ชนะไปด้วยสกอร์6-2 นั่นหมายความว่าเลสเตอร์ซิตี้ครับเสียไปถึง 11 ประตูใน 2 เกมล่าสุดของพวกเขาหลังจากพ่ายแพ้ 5-2 กับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในการเล่นนอกบ้านครั้งล่าสุด หลังจากเก็บได้เพียงแต้มเดียวจาก 7 เกมแรกของพวกเขาเลสเตอร์ซิตี้รั้งตำแหน่งสุดท้ายของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกก่อนเข้าสู่ช่วงพักเบรกทีมชาติครั้งแรกของฤดูกาล และทำให้เบรนแดน ร็อดเจอร์ยอมรับว่างานของเขาอยู่ภายใต้ความกดดัน ตามรายงานของเทเลกราฟครับเลสเตอร์กำลังจับตามองความเป็นไปได้ในการย้ายไปให้ความสนใจโทมัสแฟรงค์ผู้จัดการทีมเบรนท์ฟอร์ดหากการตัดสินใจทำการเปลี่ยนแปลงในช่วงพักเบรกทีมชาติ รายงานยังระบุด้วยนะครับว่าเลสเตอร์ซิตี้ได้ติดตามผลงานของผู้จัดการทีมรายนี้แต่ก็ไม่ชัดเจนว่ากุนซือวัย 48 ปียินดีที่จะเปลี่ยนสโมสรในช่วงกลางฤดูกาลหรือไม่ ทีมเบรนท์ฟอร์ดของเขาตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 9 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกและจะพบกับอาร์เซนอลในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ครับ โดยกุนซือชาวเดนมาร์กครับคุมทีมเบรนท์ฟอร์ดมาตั้งแต่รับช่วงต่อจากดีนสมิธในเดือนตุลาคมปี 2018 เขาได้นำทีมจากลอนดอนเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกและช่วยให้พวกเขาอยู่รอดปลอดภัยในลีกสูงสุดเมื่อฤดูกาลที่แล้วด้วยอันดับที่ 13 จุดสนใจหนึ่งของเลสเตอร์ในฤดูกาลนี้มาจากการเปิดฤดูกาลกับเบรนท์ฟอร์ดที่ King Power Stadium ประตูจากทิโมธีกัสซันเย่และเคนนันดูบรีฮอลทำให้เลสเตอร์ขึ้นนำไปก่อน2-2 แต่การตีเสมอในช่วงท้ายเกมของโทมัสแฟรงค์ทำให้ทีมของพวกเขาแบ่งแต้มจากเกมนั้นออกไปได้ครับ อันนี้ก็เป็นข่าวกันที่ความสนใจโทมัสแฟรงค์นะครับกุนซือของทางด้านเบรนท์ฟอร์ดซึ่งอาจจะเข้ามารับช่วงต่อเบรนแดน ร็อดเจอร์หากสโมสรมีการพิจารณาปลดกุนซือรายนี้ออกไป ซึ่งก็จะต้องดูสถานการณ์กันให้ดีว่าโรเจอร์เองจะได้ทำทีมต่อหรือไม่ หากไม่เป็นเช่นนั้นครับคาดกันว่าโทมัสแฟรงค์ก็จะเป็นตัวเต็งที่จะเข้ามารับงานต่อบีร็อดในอนาคตครับ อันนี้ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมาครับที่ตัวผมเองได้นำมาให้กับทุกท่านได้รับชมกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องในการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับสวัสดีครับตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำรอบวันสวัสดีครับ